สวัสดีค่ะพี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะวันนี้ก็มีสาระความรู้ที่คุณแม่มีปัญหานะคะมาปรึกษานะคะก็เลยคิดว่าเรามาพูดถึงเรื่องการดูดเกลี้ยงเต้ากันดีกว่าค่ะใครเข้ามาแล้วก็กล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับพี่กัลนิดนึงนะคะสวัสดีทั้งทาง TikTok ทางเพจทาง YouTube พี่กัลนมแม่นะคะถึงเรื่องของการดูดเกลี้ยงเต้าถ้าคุณแม่ท่านใดเนี่ยลูกโตแล้วนะคะผ่านประสบการณ์มาแล้วพี่กัลก็อยากให้มาแชร์นิดนึงนะคะคือสืบเนื่องจากว่าเวลาที่ลูกน้อยที่กินนมแม่แล้วมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ กินนมแม่หลัง1เดือนแล้วถ่ายบ่อยถ่ายกระปิดกระปอยมากเลยถ่ายจนก้นเปื่อยกินนมแม่แป๊บเดียวหิวอีกกินนมแม่น้ำหนักไม่ขึ้นกินนมแม่แล้วแหวะนมบ่อยเกือบทุกมื้อนะคะร่วมกับอาการหิวบ่อยนะคะกินนมแม่แล้ว ท้องอืดท้องเฟ้อร้องกวน จะบอกว่านะคะอันนี้สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราไม่ได้ดูดเกลี้ยงเต้าค่ะ เลยจะบอกว่ามารวบรวม ประโยชน์ของการดูดเกลี้ยงเต้าดีกว่านะคะสวัสดีคุณแม่นานาใครมีเพื่อนตั้งครรภ์ แชร์ไปเลยใครที่มีเพื่อนเพิ่งคลอดแชร์เลยนะคะ ทีนี้ปัญหาที่พี่กัลบอกไปแล้วเนี่ยเกิดจากส่วนหนึ่งก็คือมาจากปัญหาเรื่องของการดูดไม่เกลี้ยงเต้าค่ะทีนี้ดูดเกลี้ยงเต้า มัน ต้องเริ่มเมื่อไหร่นะคะ เวลาที่สอนบางคนสอนตามโรงพยาบาลพี่กัลก็จะยังไม่พูดถึงดูดเกลี้ยงเต้านะคะเพราะว่าดูดเกลี้ยงเต้าเนี่ยจะใช้ ต่อเมื่อคุณแม่น้ำนมมาดีแล้ว ก็คือประมาณวันที่4ที่5หลังคลอดนะคะที่น้ำนมมาดีเนี่ย เราก็จะพูดถึงเรื่องของการดูดเกลี้ยงเต้าเพราะว่ามันมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยววันเนี้ยจะมาบอกนะคะฝากกดหัวใจกดไลค์ให้พี่กัลนะคะ สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะคะ นะคะใครกำลังมีปัญหาลูกก้นแดงก้นเปื่อยใครมีปัญหาลูกกินนมแม่แป๊บเดียวตื่นใครมีปัญหาลูกแหวะนมบ่อยหิวบ่อย มา ฟังกันแล้วก็กดหนึ่งบอกพี่กัลนิดนึงนะคะกดหนึ่งให้พี่กัล รู้นิดนึงว่า ดูดเกลี้ยงใครมีปัญหาเรื่องของนมแม่ส่วนหน้าเนี่ยมากไปนะคะมาฟังเรื่องของดูดเกลี้ยงเต้า ประโยชน์ของการดูดเกลี้ยงเต้าข้อแรกนะคะ หนึ่งก็คือ น้องจะได้น้ำนมส่วนท้ายค่ะ น้ำนมส่วนท้ายเนี่ยคือน้ำนมที่มีไขมันที่บำรุงสมองค่ะ DHA RAA AAA นะคะไขมันพวกนี้ค่ะเป็นไขมันบำรุงสมองนะคะที่จะอยู่ในน้ำนมส่วนท้ายค่ะทำให้ลูกของคุณแม่ที่ดูดนมเกลี้ยงเต้าหรือในคุณแม่ที่ปั๊มนมและปั๊มนมเกลี้ยงเต้าลูกของคุณแม่ก็จะได้ไขมันดีเหล่านี้ค่ะ ข้อที่2ค่ะการดูดเกลี้ยงเต้านะคะ ก็จะทำให้น้ำนมแม่เกลี้ยงเต้าพอน้ำนมเกลี้ยงเต้าน้ำนมก็จะมีการผลิต มากขึ้นค่ะ น้ำนมก็จะผลิตมากถ้าเราเอานมออกไม่หมดน้ำนมก็ผลิตน้อยค่ะข้อที่2แล้วนะข้อที่3ค่ะการดูดเกลี้ยงเต้าไม่ทำให้แม่เป็นปัญหาท่อน้ำนมอุดตันค่ะ นะคะหลายท่านนะคะ เป็นปัญหาท่อน้ำนมอุดตันเนื่องจากว่า ลูกดูดไม่เกลี้ยงเต้าหรือแม่ปั๊มนมแล้วไม่เกลี้ยงเต้าค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะแล้วบางทีคุณแม่ก็ไม่รู้ด้วยว่าเกลี้ยงเต้าเป็นยังไงเพราะในชีวิตไม่เคยจับแล้วฟีลลิ่งนี้นะคะวันก่อนที่กันไปสอนสดที่ Baby Gift นะคะก็มีคุณแม่มาบอกว่าโอ้โหเนี่ยคือ ไม่เคยฟีลลิ่งนี้เลยนะคะเต้านิ่มเต้าเบานะคะ ข้อที่3แล้วข้อที่4ค่ะลดปัญหาถ่ายบ่อยถ่ายกระปิกระปอยถ่ายจนลูกก้นแดงค่ะเพราะว่าในนมแม่ส่วนหน้านะคะมันเหมือนมันมีฤทธิ์ยาเป็นแบบเหมือนยาระบายอ่อนๆการกินนมแม่ส่วนหน้าอย่างเดียวน้องก็จะอึเยอะอึกระปิกระปอยนี่เองก้นมันเลยเปื่อยก้นเลยแดงนะคะ ข้อที่5ลดอาการแหวะนมและลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อร้องกวนค่ะเนื่องจากนมแม่ส่วนหน้าเป็นลักษณะน้ำใสๆเนาะเวลาที่กินเข้าไปในกระเพาะอาหารลูกเนี่ยมันก็จะไหลปลื้ดปราดไหลเร็วเลยเพราะมันไม่มีน้ำหนัก พอไหลเร็วปุ๊บมันก็มีโอกาสที่เอาลมเข้าไปในระบบทางเดินอาหารเยอะน้องก็เลยมีโอกาสท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ ข้อที่6การกินนมแม่ส่วน การดูดเกลี้ยงเต้าก็จะทำให้น้องเอาใหม่ข้อที่6การดูดเกลี้ยงเต้านะคะก็จะทำให้น้องหลับได้ดีค่ะเนื่องจากว่าในนมส่วนท้ายเป็นพวกไขมันค่ะ ก็จะอยู่ท้องนั่นเองนะคะเราก็ต้องให้ลูกกินถึงเกลี้ยงเต้านะคะ7ค่ะด้วยความที่เป็นไขมันนะคะการดูดเกลี้ยงเต้าน้องได้นำน้ำนมส่วนท้ายที่เป็นไขมันน้องก็จะน้ำหนักขึ้นดีบางคนเป็นแม่น้ำนมเยอะนะคะที่เจอบ่อยคือเป็นแม่น้ำนมเยอะค่ะแต่ว่า ไม่เคยให้ลูกดูดเกลี้ยงเต้าหรือเป็นคนที่ปั๊มนมแล้วไม่เคยเกลี้ยงเต้าพี่การลูกหนูก็กินนมเก่งนะคะนมแม่ก็ไหลดีมากเลยแต่ทำไมน้ำหนักลูกหนูไม่ขึ้น นะคะเป็นเพราะลูกไม่เคยได้น้ำนมส่วนท้ายเลยเพราะปัญหาคือเวลาที่แม่นมเยอะๆอ่ะน้องดูดไม่ทันเกลี้ยงเต้าน้องอาจจะอิ่มก่อนเพราะว่าตอนนั้นท้องมันตึงไปกับนมส่วนหน้าเรียบร้อยแล้วน้องก็เลยไม่เคยได้นมส่วนท้ายนะคะอันนี้เป็นประโยชน์ของการที่เราต้องให้ลูกดูดเกลี้ยงเต้ามาฝากให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วทีนี้หลายท่านก็กังวลว่าเอ๊ะหนูอ่ะเป็นแม่มือใหม่นะคะหนูจะรู้ได้ยังไงว่า ดูดเกลี้ยงเต้าเป็นยังไง ใครที่ตั้งครรภ์อยู่ให้จับเต้านมตอนนี้ค่ะฟินจับความรู้สึกไว้ว่าตอนนี้เต้าเราเบาแบบไหนนะคะ นมเกลี้ยงเต้าคือเป็นแบบนั้นค่ะ นะคะพอเรามั่นดูละนะหนึ่งก็คือเต้านิ่มเหมือนตอนที่ไม่มีน้ำนมสอง บีบแล้วนมไม่พุ่งนะคะก็คือหลังจากที่เราคิดว่าเกลี้ยงเต้าแล้วเราลองบีบดูนะคะเต้านมอยู่ตรงนี้เนาะบีบดูว่านมพุ่งไหมถ้านมแค่ซึมๆหัวนมนะคะโอเคนะคะนี่คือเกลี้ยงเต้าแล้วนะคะแต่ว่าต้องบีบเป็นด้วยนะ เต้านิ่มเบานะหนึ่งเต้านิ่มเบานะคะ สองคือบีบแล้วนมไม่พุ่ง วงเล็บต้องบีบนมเป็น สาม ให้ทำแบบนี้ค่ะถ้าแม่รู้สึกว่าลูกดูดเกลี้ยงเต้าแล้ว เต้านิ่มแล้ว นะคะเพื่อความชัวร์ค่ะให้ดูดต่ออีก 5-10 นาทีนะคะแบบนี้มั่นใจได้เลยค่ะว่านมจะเกลี้ยงเต้าค่ะ แล้วทีนี้ค่ะ กรณีเข้าเต้าพี่กันหนูจะต้องให้ดูดยังไงนะคะเวลาที่เราจะทำนมเกลี้ยงเต้ากรณีเข้าเต้า ในมื้อถัดไปนะคะ สมมุติว่า 10 โมงพี่กันให้นมข้างซ้ายค่ะ ดูดเกลี้ยงเต้าแล้วน้องก็มาดูดข้างขวาอีกแป๊บนึงแต่นมยังไม่หมดพี่กันเอาลูกไปวาง อีก2 ชั่วโมงน้องตื่นพี่ก็เอามาเริ่มดูดข้างขวาค่ะคุณแม่นะคะ ดูดข้างขวาต่อเลยนะคะ เพื่อให้เก็บนมส่วนท้ายของข้างขวา นะคะกรณีปั๊มนมถ้าอยากได้นมเกลี้ยงเต้าต้องบีบน้ำนมด้วยมือตามนะคะทุกครั้งหลังปั๊มนมจะสังเกตว่าเวลาพี่แกนบีบน้ำนมด้วยมือให้กับคุณแม่เนี่ยจะเห็นสีน้ำนมเนี่ยข้นมากเลยคุณแม่ก็บอกโอ้โห คือฉันเพิ่งรู้ว่านมฉันข้นแบบนี้เพราะว่าธรรมดาไม่เคยบีบนมด้วยมือหลังปั๊มนมเลยนะคะอันนี้ก็สำคัญจะทำให้เกลี้ยงเต้าได้ดีมากก็คือต้องบีบนมด้วยมือตามหลังปั๊มนมคุณแม่ก็จะได้น้ำนมส่วนท้ายค่ะ แล้วทำไมบางคนเนี่ยมีน้ำนมส่วนท้าย เหมือนมีน้ำนมส่วนหน้ามากพอจะถึงส่วนท้ายมันนานมากเลยแล้วมันก็ปั๊มออกมาแล้วเหมือนมีน้ำนมส่วนท้ายน้อยเพราะว่าคุณแม่ปล่อยให้เต้านมคัดนานเกินไปค่ะการที่เต้านมคัดตึงนานเกินไปน้ำนมส่วนหน้าจะเยอะ นะคะก็ดูดเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ถึงนมส่วนท้ายอันนี้ก็ต้องฝากไว้นิดนึงนะคะก็ติดตามความรู้ดีๆหน้าเพจพี่กัลนมแม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ